ตอนที่ 2น้องพีชตื่นขึ้นมาอาบน้ำได้แล้วลูก แม่ยักษ์เขี้ยวใหญ่ส่งเสียงดังในห้องนอนเล็ก ผู้ชายที่กำลังติดกระดุมเสื้อเชิ้ตอยู่ในห้องนอนใหญ่ยังได้ยินยิ่งตอกย้ำให้รู้ว่าบ้านของเขาแคบไปกันใหญ่ประวัติยืนสำรวจความเรียบร้อยอยู่หน้ากระจกพอจะปิดตู้เสื้อผ้าสายตาก็พลันเห็นห่อพลาสติกสีสดใส เขาย่อตัวมองที่ชั้นล่างสุดแล้วขมวดคิ้ว ผ้าอนามัยคล้ายกับว่ามันเหลือพอๆกับเดือนก่อน เอหรือว่าแม่เจ้ากรเพิ่งหยิบใช้ไปแค่แผ่นสองแผ่นกันนะอ้วนลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะแม่ยักษ์โกรธอีกละ ลูกก็เหลือเกินไม่รู้ว่าเมื่อคืนนอนกี่ทุ่มกันในเมื่อเขาปั้นเจ้าก้อนขึ้นมาก็ต้องรับผิดชอบสินะคนงานเยอะรีบเดินเข้าไปในห้องนอนลูกชายเห็นผู้หญิงใส่ชุดกระโปรงสีเหลืองกำลังยืนโหวกเวกโวยวายพ่ออย่างเขาไม่พูดอะไรเดินเข้าไปอุ้มเจ้าก้อนแล้วรีบพาเข้าไปในห้องน้ำส่วนอวัสดาได้แต่เดินตามมาเพราะอุ้มลูกหมูไม่ไหวมาครึ่งปีแล้วเด็กป.1 หนัก24 กิโลกรัมนี่ปกติไหมนะ แพรมาถอดชุดลูกสิ พ่อแม่ต่างกุลีกูจออาบน้ำแต่งตัวให้นักเรียนประถม ประวัติจำไม่ได้ว่าตอนป.1 เขาใส่ชุดนักเรียนเองได้หรือยังนะ ตูดหมึกเอ้ยแม่แพรตีก้นลูกชายแรงๆจนเจ้าก้อนสะดุ้งอ้าย ประวัติหัวเราะไม่รู้ว่าแม่เจ้าก้อนมันเขี้ยวหรือลงโทษกันแน่เสียงบ่นดังพอๆกับน้ำเสียงจากฝักบัวกระทบพื้นทำไมถึงไม่อยากไปเรียนไม่มีความรู้แล้วโตขึ้นจะไปทำอะไรกิน มีคนตั้งเยอะอยากเรียนแต่ไม่ได้เรียนเราน่ะกินดีอยู่ดีกันไปแล้วรู้ไหม ขนาดพ่อที่เป็นครูยังไม่สาธยายเยอะขนาดนี้เลยเจ้าก้อนอาจจะฟังไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำเขามองผู้หญิงที่พูดพลางถูสบู่ให้ลูกชายไปด้วยนี่ความคิดความอ่านของหล่อนโตขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย เอาเสร็จละ ถ้าน้องพีชไม่เช็ดตัวแล้วใส่เสื้อผ้าให้เสร็จภายใน5 นาทีสัปดาห์นี้จะไม่ได้ไปห้าง หา ลูกแม่แพรร้องเสียงหลงเด็กอะไรชอบเดินห้างสรรพสินค้าเหมือนแม่ไม่มีผิด ไปเร็วๆเข้าแม่จะจับเวลาแล้วนะ5 4 3พีชไปแล้วเด็กโปรีบวิ่งออกจากห้องน้ำแม่ลูกหมูแต่งตัวสวยยืนเท้าสะเอวแล้วถอนหายใจอย่างเหนื่อยหน่ายพลันนึกได้ว่าทำไมวันนี้สามีเงียบจังแถมยังจ้องหล่อนอยู่นานแล้วด้วย พี่เป็นไร อวัสดาพูดพลางหันมาสบตาคนที่ยืนอยู่ไม่ไกลพ่อเจ้าก้อนมองร่างสะโอดสะองไล่ลงไปที่เอวคอดแล้วยิ้มจนอวัสดารู้สึกแปลกๆอะไร เขาหลุดขำแล้วยื่นหน้ามากระซิบอย่างหยอกล้อเดี๋ยวนี้ยังไม่เป็นเมนส์เหรอ แม่เจ้าก้อนทำหน้าอึ้งและพูดอะไรไม่ออกพ่อเจ้าก้อนได้ทีจึงเอ่ยถามทีเล่นทีจริง ว่าไง เจ้าหล่อนอึ้งและไม่มีคำตอบประวัติคิดว่าเขาจะรอไปก่อนก็ได้ อย่ายกของหนักก็แล้วกัน ครูของคณะแพทย์สอนขึ้นมาลอยๆหมอปลื้ม ครับอาจารย์ แม้จะมีคำนำหน้าชื่อว่าศาสตราจารย์นายแพทย์แต่อาจารย์ปลื้มก็มีอาจารย์เหมือนกันเขาละสายตาจากหน้าจอแล็ปท็อปแล้วลุกขึ้นยืนอย่างสำรวมพอท่านรองคณบดีเดินเข้ามาในห้องทำงานข้างแล็บลูกศิษย์ก็รีบเลื่อนเก้าอี้ให้นั่ง ตู้คาบิเนตรุ่นใหม่จะมาแล้วนะตู้อบเพลทก็ด้วย ผู้ดูแลแลบยิ้ม ขอบคุณครับอาจารย์ อืม หน้าที่ฝ่ายวิชาการจัดหาอยู่แล้วล่ะ ท่านรองคณบดีมองหน้าจอแล็ปท็อปที่มีสีสดใส ต่างจาก paper งานวิจัยที่ลูกศิษย์คนนี้ชอบอ่าน หมอจะซื้อบ้านเหรอ ประวัติยิ้มแห้งเหมือนเด็กชายโดนจับได้ว่ากำลังซื้อลูกกวาด คุณพ่อลูกหนึ่งสารภาพ ก็ดูดูไว้นะครับ พอลูกเริ่มโต คอนโดก็ดูแคบไปเลยครับ ดีแล้วล่ะ เด็กน่ะต้องมีพื้นที่ให้เขาเล่นบ้าง แต่อย่าซื้อไกลโรงเรียนนัก ครับ ดูจากงบที่มี ถ้าในเมืองก็ได้หลังเล็กๆครับ อาจจะเป็นบ้านแฝด อาจารย์ของประวัติหัวเราะแล้วตบไหล่ลูกศิษย์ ดูดีๆก็แล้วกัน หมอกู้ได้เยอะนี่ ครับอาจารย์ แต่มีอีกอย่างที่เขาไม่แน่ใจ บ้านเขาต้องมีห้องเพิ่มหรือเปล่านะ ที่เมนส์ไม่มาเพราะท้องเหรอ หมอฟันคลินิกเอกชนทำงานไม่คุ้มค่าจ้างเลย รุ่นพี่จ้างมาเฝ้าคลินิกก็เฝ้าจริงๆ แถมยังมือในเวลางานอีก คุณแม่ลูกหนึ่งเผลอมองหน้าท้องใต้เสื้อกาว นึกไม่ออกเลยกับการมีลูกอีกคน อวัสดาขมวดคิ้ว เดี๋ยวใส่เดี๋ยวไม่ใส่ พ่อเจ้าก้อนไม่อยากคุมกำเนิดแล้วเหรอ เฮ้อ หมอคะ คนไข้มาค่ะ ค่ะ หล่อนรับคำแล้วหยิบหน้ากากอนามัยมาใส่ ผู้ช่วยพาคนไข้มานั่งบนเก้าอี้ทำฟัน คนไข้เป็นอะไรมาคะ มารักษาราต่อจากคราวที่แล้วค่ะ สมองอวัสดาตื้อไปครึ่งนาที หล่อนสบตาผู้ช่วย เธอก็บอกว่า คนไข้หมออันค่ะ หมออันลาไปเรียนต่อ อีกตั้งครึ่งปีถึงจะกลับมา ซี่ไหนคะ ถ้าจะส่งต่อมีคิวนานไหม งานรากฟันถ้าไม่ยากเกินไป ให้หมอที่ไม่ได้เรียนต่อเฉพาะทางทำก็พอไหว C24 ค่ะ หมอดูฟิล์มไหม เผื่อไม่ยาก หมอจะได้ทำเลย คราวก่อนหมออันเปิด OC ทำ MI ไว้รากหนึ่ง ใส่ยาแล้วก็ปิดค่ะ เป็น emer ซี่24 ฟันกรามน้อยซี่ที่ 1 ด้านซ้ายบน OC Open Canal Access Opening การกรอฟันให้ถึงโพรงประสาทฟัน MI Mechanical Instrumentation การใช้เครื่องมือขนาดเล็กลงไปทำความสะอาดและขยายคลองรากฟัน ผู้ช่วยมือฉกาจรายงานและชี้นำ เนี่ย หมอกรอ temp ออก MI แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว FRC X-ray เลยค่ะ จะได้ปิดเคส คนไข้ล้นแล้วเดือนนี้ กรอ temp Temporary Filling วัสดุอุดฟันชั่วคราว FRC Filling Root Canal อุดคลองรากฟัน โห อวัสดานึกถึงงานที่จะเกิดขึ้น ก็รีบหันไปมองนาฬิกาบนผนัง บ่าย 2 โมงแล้วเหรอเนี่ย อืม พี่กำลังต่อรถ อาจารย์ประวัติคุยโทรศัพท์ พลางก้าวขึ้นรถเวียนของมหาวิทยาลัย จริงๆ หน้าที่มารับลูกหมูไม่ได้เป็นหน้าที่ของเขา แต่วันนี้จู่ๆภรรยาก็ทำงานติดพันจนลุกจากเก้าอี้ไม่ได้เลย โอเค แค่นี้แหละ ชายหนุ่มเขินอายเกินกว่าจะรับคำว่าจ้ะเหมือนปกติ ก็บนรถน่ะ มีนิสิตเต็มเลยนี่นา เฮ้อ โรงเรียนเจ้าก้อนต้องลงป้ายไหนกันนะ ไม่ได้เข้ามาตั้งนานแล้ว อาจารย์หวัดดีครับ พอได้ยินคำเรียกอาจารย์จากนอกคณะประวัติก็นึกแปลกใจจึงหันไปมอง หวัดดีครับ เขารับไหว้แล้วยิ้ม คงจะเป็นลูกศิษย์นั่นล่ะ น้องกำลังจะกลับบ้านเหรอ ต้องถามสักหน่อย เด็กอุตส่าห์ทักทาย เปล่าครับ ผมอยู่หอใน เออ หน้าแตกเลย เป็นไงล่ะ อาจารย์ยิ้มแห้งๆ อ๋อ กลับดีๆนะ อาจารย์ไปคณะอื่นนะครับ พี่มารับลูกนะ โอ้ย เด็กจะน้อยใจไหมวะปลื้ม สมมุติ แค่สมมุตินะ สมมุติว่าเขามีลูกเพิ่มอีกคน เจ้าก้อนก็จะกลายเป็นพี่ชายงั้นสิ ประวัติเริ่มสอนทักษะใหม่ให้เด็กป.1 ถ้าวันไหนคุณครูมาบอกน้องพีชว่าวันนี้ต้องกลับบ้านเองก็ไม่ต้องตกใจนะ
ทำไมอ่ะ
ก็บางทีพ่อกับแม่ทำงานไม่เสร็จไง ถ้าน้องพีชไม่อยากรอถึง1 ทุ่มก็ต้องนั่งรถกลับเอง เจ้าก้อนขมวดคิ้ว
พีชยังคิดเลขเสร็จทุกคาบเลย
เด็กอวบย้อนอีกแล้ว ก็งานของพ่อกับแม่เยอะกว่างานของน้องพีชนะสิ มาขึ้นรถที่มีเลข4ตรงหน้าโรงเรียนนะ พอลุงเขาบอกให้ลงก็ไปต่อแถวขึ้นรถคันที่มีเลข พ่อปลื้มพาลูกพีชก้าวขึ้นลงรถเวียนแอร์เย็นและพาไปดูจุดที่พีพีต่อแถวขึ้นรถกันยาวเหยียด ลูกพีชดูท่าทางไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นักประวัติแอบขำนั่งบ่อยๆเดี๋ยวก็จำได้จะได้ไปหาพ่อที่ทำงานไงล่ะ